ฐอฐาน แบบปักตัวอักษรฐอฐาน นำอักษรขอไข่เป็นแบบในการปัก เพียงปักหยักใต้เส้นล่างสองหยัก และเส้นบนจะปักเหมือนอักษรรอเรือ มีวิธีการปักดังนี้ค่ะ 1. ปักเส้นทแยงขวาหรือเส้นเฉียง ต่ำจากเส้นบนลงมา ออกมาทางขวามือยาวเท่ากับความกว้างตัวอักษร หรือ 9-11 ฝีเข็ม เป็นหัวอักษรฐอฐาน 2. เดินเส้นโค้งต่อจากหัวอักษรฐอฐานลงมาที่เส้นล่าง เดินทับกับจุดเดิม 3. ปักเส้นทแยงขวาหรือเส้นเฉียง คล่อมเส้นตามแนวที่เดินไว้ลงมาที่เส้นล่าง 4. เดินเส้นต่อลงมาใต้เส้นล่าง ปักเส้นทแยงขวาหรือเส้นเฉียงต่อตรงลงมาใต้เส้นล่าง 5. ปักเส้นทแยงขวาหรือเส้นเฉียงต่อขึ้นไปทางซ้ายมือ 6. เดินเส้นต่อลงมาให้ปลายเส้นอยู่เสมอแนวเดียวกับแนวปักเฉียงแรก แล้วปักเส้นทแยงขวาหรือเส้นเฉียงต่อขึ้นไปทางซ้ายมือ ให้แนวปลายเส้นอยู่เสมอกัน 7. เดินเส้นต่อลงมาให้ปลายเส้นอยู่เสมอแนวเดียวกับแนวปักเฉียงที่2 ปักเส้นทแยงขวาต่อออกมาทางขวามือ 5-7 ฝีเข็ม แล้วเดินเส้นยาวผ่านแนวปักเฉียงที่2ขึ้นไป ที่ปลายเส้นอักษรเส้นล่าง 8. เดินเส้นต่อตรงขึ้นไปให้ต่ำจากเส้นบน เดินทับกับจุดเดิม 9. ปักเส้นทแยงขวาหรือเส้นเฉียงคล่อมเส้นที่เดินไว้ขึ้นไป 10 ปักเส้นทแยงขวาหรือเส้นเฉียงต่อออกมาทางซ้ายมือ ให้ปลายเส้นอยู่เสมอหัวอักษรฐอฐาน 11 ปักเส้นทแยงขวาหรือเส้นเฉียงที่เส้นบนต่อออกไปทางขวามือ ให้ปลายเส้นอยู่เสมอเส้นข้างอักษร จะได้อักษรฐอฐาน ผู้ฝึกควรระวังการปักฐานอักษรฐอฐาน ให้ความกว้างของฐานตัวอักษรฐอฐานอยู่แนวเดียวกับอักษรฐอฐานค่ะ